มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะ แกรู้สึกว่าชีวิตของแกนี่ย่ำแย่มาก ล้วนแต่เจออะไรที่ไม่ได้เป็นดั่งใจ ไม่ว่าจะเป็นการงาน นอกจาก เงินค่าจ้างได้น้อยแล้วก็ยัง เป็นงานที่ไม่ค่อยมีเกียรติไม่ชอบเลย อุปสรรคก็เยอะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับ ผู้คนรวมทั้ง พี่น้องในบ้าน เป็นคนที่ไม่มีความสุข เต็มไปด้วยความเครียดความวิตกกังวล หงุดหงิดความกลัดเกลียว เพราะรู้สึกว่าชีวิตนี่มันไม่เป็นดังใจ วันวันหนึ่งเนี่ยทุกวันนี้แกก็ต้องนั่งรถเมล์ไปทำงาน ไกลด้วยนะ ไปกลับก็4 ชั่วโมง ระหว่างที่นั่งรถ ไปทำงานแกก็เซ็ง บ่นโน่นบ่นนี่ รถใช้เวลานานรถติด นี่ถ้ามีงานทำที่อื่น เงินเดือนนี้คงจะไปทำที่นั่นแล้วแต่นี่ไม่มีที่ไปก็เลยต้อง จำใจนะต้องไปทำงานที่นี่ใช้เวลาเดินทางไปกลับ4 ชั่วโมง วันหนึ่งแกก็บ่นให้แม่ฟังนะแม่ก็เลยบอกว่า เอาหนังสือไปอ่านดีกว่า แทนที่จะ อยู่เปล่าๆบนรถเมล์วันละ4 ชั่วโมง อย่างน้อยก็ได้อะไรบ้าง ถ้าไม่ได้ความรู้ก็ อย่างน้อยก็ไม่หงุดหงิดหัวเสียนะกับการที่นั่ง อยู่บนรถเปล่าๆ ปกติแกก็ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือนะแต่ว่า ไม่มีอะไรทำก็ เลยอ่านหนังสือ อยู่บนรถเมล์วันละ4 ชั่วโมงนี้ก็อ่านไปได้ไม่น้อย นี่วันหนึ่งแกก็ เปิดอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะเจอข้อความ ซึ่งสะดุดใจแกมากนะ มันเป็นข้อความของ จักรพรรดิ กรุงโรมันกรุงโรมนะเมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อน ซึ่งเป็นนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงด้วยนะ มาร์คุส ออเรลิอุสนะอันนี้ คนที่สนใจเรื่องปรัชญานี่ก็ อาจจะคุ้นกับชื่อของจักรพรรดิ องค์นี้ แต่พระองค์นี้ก็พูดถึงว่าเนี่ยชีวิตของตัวเองเนี่ยมีเป้าหมายอย่างหนึ่งนะ ก็คือ อยากจะเป็นคนที่มี จิตใจมั่นคง ไม่หวั่นไหว เหมือนกับหินผา ที่โดนคลื่นสาดซัด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังไม่ขยับเขยื้อน ในขณะที่คลื่นก็แตกกระจาย ความบ้าคลั่งของทะเลก็ แปรเปลี่ยนกลายเป็น ความสงบนะอยู่รอบๆหินผานั้น แกสะดุดใจนี่ก็เพราะว่า ชีวิตแกเนี่ยมันเต็มไปด้วย ปัญหามากมาย แต่ก่อนนี้แกคิดว่าเนี่ย ทำยังไงนะถึงจะ หลีกหนีปัญหา ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีปัญหา หรือไม่เช่นนั้นก็ หาทาง จัดการกับสิ่งต่างๆเพื่อไม่ให้ กลายเป็นปัญหา แต่ว่าทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ ไม่เคยประสบความสำเร็จ คำพูดของจักรพรรดิองค์นี้ทำให้แกฉุกคิดขึ้นมานะว่า คนเราเนี่ย แม้จะเจอปัญหานะแต่ว่า ถ้าจิตใจมั่นคงเนี่ยเหมือนหินผาเนี่ย ปัญหาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนคลื่นที่ซัดสาดเข้าใส่หินผาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่หินผาก็ยัง สงบนิ่งไม่ขยับเขยื้อน แต่เพราะว่าเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ เพราะอย่างที่บอกนะ ชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหาของแกเนี่ย ก็คิดว่าเนี่ย ทางเดียวที่จะไม่ทุกข์คือ ไปอยู่ในที่ที่มันไม่มีปัญหา หรือแม้ก็จัดการปัญหาต่างๆให้มันหมดไป แต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนกับหินผานะที่อยู่ริมทะเลเนี่ยยังไงก็ต้อง หนีคลื่นไม่พ้น แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อ คลื่นซัดสาดใส่กระหน่ำ แต่ว่าหินผาก็ยังสงบนิ่งอยู่ได้ ส่วนคลื่นก็มีแต่แตกกระจาย น้ำที่เคยปั่นป่วนก็สงบลง แกก็เลยเกิดความคิดว่าเรา ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีความสุข ไม่มีความวิตกกังวล ไม่มีความหงุดหงิดกาดเกรี้ยวนี่ เราได้ฝึกใจเรานะ ฝึกใจแล้วให้มั่นคงเข้มแข็งนะ เหมือนหินผาเนี่ย อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ ชายหนุ่มคนนี้หันมาสนใจเรื่องการฝึกจิตฝึกตน นะแทนที่จะคิด หนีปัญหาหรือแทนที่คิด จะแสวงหาชีวิตที่มันไม่มีปัญหารบกวน ที่จริงมันก็เป็น แนวคิดเดียวกับพุทธศาสนานะ มงคล38ประการเนี่ย4ข้อสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องนี้เลยนะ อย่างที่ มีการแปลว่าเนี่ย เมื่อ มีโลกธรรมเกิดขึ้น หรือมีโลกธรรมมากระทบนะจิตก็ไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศก ไร้ทุกข์หรือกิเลส เป็นจิตเกษมสาร อันนี้จะว่าไปมันก็ควรจะเป็นจุดหมาย ชีวิตนะของชาวพุทธนะ ก็คือว่า ฝึกจิตจนกระทั่งไม่ว่ามีโลกธรรม บวกหรือลบมากระทบแต่ว่า จิตก็ไม่หวั่นไหวใจก็ไม่กระเพื่อม ชีวิตคนเราเนี่ยมัน จะให้ไม่มีปัญหาเลยยากนะ เราจะทำได้ด้วยการทำให้ปัญหาเนี่ยมันบรรเทาเบาบาง แต่ยังไงก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้น มันอยู่ที่ว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ใจก็ยังมั่นคงนะ จิตก็ไม่หวั่นไหว สงบอยู่ได้นะ เปรียบไปมันก็เหมือนกับหินผานะหรือในทางพุทธศาสนาท่านเปรียบกับภูเขาเนี่ย ไม่ว่ามีอะไรมากระทบก็ไม่กระเทือน อยู่ริมทะเลเนี่ยจะไม่ให้มันมีคลื่นกระทบเลยไม่มีคลื่นซัดสาดเลยเนี่ยมันยาก ใจที่ว่า ทำยังไงเมื่อถูกคลื่นซัดถูกคลื่นสาดแล้วเนี่ย ยังมั่นคงอยู่ได้นะ ก็เหมือนกับชีวิตเราทุกวันนี้เนี่ยนะ จะไม่ให้เจอหรือสัมผัสเชื้อโรคเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ สมัยหนึ่งเราเคยเชื่อว่าเนี่ย จะสามารถกำจัดเชื้อโรคให้หมดไปจากโลกได้ เพราะตอนนั้นเรามีความหวังกับวัคซีนมีความหวังกับยาปฏิชีวนะเช่นเพนิซิลลินมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็รู้แล้วว่า มันไม่มีทางที่จะกำจัดเชื้อโรคให้หมดไปจากโลกนี้ได้ แม้แต่ยาปฏิชีวนะก็ทำท่าจะ รับมือกับ เชื้อโรค เช่นแบคทีเรีย ไม่ไหวนะเพราะว่ามันก็ พัฒนา ภูมิต้านทานยาปฏิชีวนะขึ้นมาก็เรียก superbug เนี่ย เดี๋ยวนี้มีโรค ที่ มันมีภูมิต้านทานสูงมากนะชนิดที่ยา ที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็ เอาชนะไม่ได้ ยังไม่ต้องพูดถึงไวรัสนะซึ่งมีมากมายสารพัด แม้แต่เอดส์นี่ก็ยังจัดการ สยบมันไม่ได้เต็มที่ไม่ต้องพูดถึงโควิด แล้วก็โรคอีกมากมายที่ตามมาอีโบลาซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีวัคซีนรักษามาเบิร์กเอ็มพ็อกซ์ ฝีดาษลิงแล้วก็อีกมากมาย อันนั้นเป็นอันว่าเนี่ยมันไม่มีทางนะ ที่จะ ทำให้โลกนี้ปราศจากเชื้อโรคได้ แต่ถึงแม้มีเชื้อโรคอยู่รอบตัวหรือแม้กระทั่งอยู่ในตัวเรา สิ่งที่เราทำได้คือการสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย หรือว่าภูมิคุ้มกันโรค ที่ทำให้โรคเนี่ยมัน ทำอะไรร่างกายเราไม่ได้ อย่างทุกวันนี้เราก็มี1 ใน 4ของประชากรโลกก็มี เชื้อปอดบวมเนี่ย เชื้อวัณโรคอยู่ในร่างกาย แต่ก็มีคน ส่วนน้อยนะที่ เป็นวัณโรคนี่เพราะอะไรนะเพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกัน สามารถจะรับมือกับ เชื้อโรคแม้อยู่ในร่างกายเราได้ เช่นเดียวกันนะ คนเราเนี่ย ชีวิตเราแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะรวยแค่ไหนยิ่งใหญ่เพียงใดมันก็ ไม่สามารถจะหลีกหนี ปัญหา ไม่สามารถจะหลีกหนีโลกธรรมฝ่ายลบ เสื่อมลาภเสื่อมยศ หรือว่าการนินทาว่าร้าย รวมทั้ง ความเจ็บความป่วยความล้มเหลว ที่เราเรียกรวมๆว่าอนิฏฐารมณ์เนี่ย ไม่มีทางหนีพ้นนะแต่ว่า สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเนี่ยเราสามารถฝึกใจ ชนิดที่ว่าเมื่อเจอสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย ใจก็ยัง มั่นคงไม่หวั่นไหวคือไม่ทุกข์ได้นะ แน่นอนนะเราก็ต้องหาทาง ทำทุกอย่างนะเพื่อให้ปัญหามันมีน้อยลง ที่เราควร สมาทานศีล อย่างน้อยศีลห้าเนี่ย เหตุผลสำคัญก็คือเพื่อ ให้ปัญหา เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยน้อยที่สุด เพราะถ้าเรา มีศีล เช่นศีลห้าเนี่ย ไอ้เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมันก็จะเกิดขึ้นน้อยลง เพราะไม่ไปสร้างความทุกข์ไม่ไปเบียดเบียนใคร แต่ศีลอย่างเดียวก็ไม่พอนะเราต้องทำอย่างอื่นด้วย เช่นถ้าไม่อยากให้ บ้านถูกไฟไหม้ทรัพย์สินถูกขโมยก็ต้อง ติดสัญญาณ นะ กันไฟติดกล้องวงจรปิดหรือว่า ปิดประตูหน้าต่างมีประตูหน้าต่างที่เข้มแข็งแน่นหนามีกำแพงล้อมรอบถ้าทำได้ อันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของศีลมันเป็นเรื่องทางโลกนะที่มีหน้าที่เป็นไปเพื่อ ป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นรวมทั้งการดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี กินอาหารถูกสุขลักษณะ รู้จักประมาณในการบริโภคนะ อันนี้เรียกว่า พยายามทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นกับเราน้อยที่สุด หรือว่า จัดการให้สิ่งต่างๆเนี่ย มันไม่กลายเป็นปัญหา แต่เมื่อเราทำยังไงเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้น กับเราจนได้ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทรัพย์ ยังไม่ต้องพูดถึงการสูญเสียคนรักทั้งจากเป็นจากตาย คำต่อว่าด่าทอหรือสิ่งรบกวนใจ อันนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีวิธีการนะ ที่ช่วยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ได้ ทำให้ใจยังสงบมั่นคงอยู่ได้ สงบได้มั่นคงได้ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรมากระทบ แต่เพราะว่า มีวิธีนะมีธรรมะในการรักษาใจ อย่างแรกคือ การรู้จัก ที่จะเมินเฉยมั่งนะ ช่างหัวมันนะไม่เอาใจใส่ เพราะถ้าเราไปใส่ใจกับมันนี่ เราก็จะเกิดความหงุดหงิดเกิดความโมโหขึ้นได้ง่ายยกอย่างเช่นเสียงดังเนี่ย เสียงดังถ้าเราไปใส่ใจมันนะเราหงุดหงิดเลยนะแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ จะเป็นเสียงดังจากเพื่อนบ้าน เสียงหมาเห่า คนเราต้องรู้จักนะรู้จักเมินบ้างบางที มีแมลงมารบกวน ถ้าเราไปใส่ใจกับมันนะเราหงุดหงิดนะโดยเฉพาะที่นี่ มันจะกัดบ้างก็อย่าไปสนใจมันนี่เขาเรียกว่าเมิน นะ หรือ เวลาสวดมนต์เนี่ยนะบางคนหรือคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆ สวด เสียงสูงบ้างต่ำบ้าง ไม่ตรงกับเราไม่สอดคล้องกับหมู่คณะ ถ้าเราไปสนใจไปใส่ใจนี่เราก็หงุดหงิดหัวเสียนะแต่ถ้าเราไม่สนใจ มันก็ไม่มีอะไร แต่ที่บางคนหงุดหงิดก็เพราะอะไรเพราะไปใส่ใจกับเสียงที่อยู่ข้างๆหรือขณะที่บรรยายอยู่เนี่ยเกิดมีบางคนนั่งไถโทรศัพท์มือถือ หรือนั่งสับประงก หรือบางทีอาจจะกระซิบกระซาบคุยกัน ถ้าคนพูดเนี่ยไปใส่ใจกับภาพเหล่านี้ มันก็หงุดหงิดนะ จะให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจฟัง มันยาก อาจารย์ที่บรรยาย ในชั้นเรียนแต่นักศึกษาก็ไม่สนใจนั่งไถมือถือ บางทีก็พูดคุยกัน ถ้าไปใส่ใจนี่ มันก็ไม่มีสมาธิมีความหงุดหงิด บางทีก็เลยบรรยายไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าไม่ใส่ใจนะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รู้จัก เมินนะกับสิ่งที่ไม่ถูกใจเราเนี่ย มันก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบได้ นะไม่ใช่เพราะทุกคนทำตัวเรียบร้อย ไม่ใช่เพราะทุกคนตั้งใจฟังไม่ใช่ แต่เป็นเพราะเราไม่ใส่ใจ นะ บางคนก็ใช้คำพูดว่าช่างหัวมัน ในชีวิตเราก็ต้องมีเรื่องพวกนี้แหละนะ แต่แน่นอนปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ก็อาจจะมีปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้น หรือบางทีเราเผลอไปใส่ใจมัน เกิดความหงุดหงิดขึ้นมา มีคน พูดคุยกันหรือมีเสียงโทรศัพท์ดังในศาลานี้ บังเอิญเราไปเกิดไปใส่ใจมันขึ้นมาแล้วเกิดความหงุดหงิด แต่ว่าก็ยังไม่สายนะ เรายังมีสิ่งหนึ่งที่ทำได้คือมีสติรู้ทัน ในการที่จะไม่ให้มีอารมณ์เกิดขึ้นในใจนี้เป็นเรื่องยากนะสำหรับปุถุชนนะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วถ้าอารมณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ใจไม่ทุกข์นี่ทำได้นะถ้ารู้ทันมันรู้ทันก็ มันเกิดก็เกิดไป แต่ว่า ทำอะไรใจไม่ได้ อันนี้เรียกว่า มีสติรู้ทัน อารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ปล่อยให้มันครอบงำใจ มันก็เหมือนกับเรือนะเรือเนี่ย มันอับปางได้ไม่ใช่เพราะน้ำที่อยู่รอบๆนะ ถึงแม้จะมีน้ำอยู่รอบๆเรือก็ยัง ลอยอยู่ได้ แต่เรือจะอับปางได้ก็เพราะอะไรเพราะปล่อยให้น้ำเข้ามา สิ่งสำคัญคือก็คือการที่ระวังไม่ให้น้ำเข้ามาในเรือ ผู้อย่างนั้นคือว่ารักษาใจไม่ให้อารมณ์เข้ามาท่วมท้นจิตใจหรือมารบกวนจิตใจ เมื่อใดก็ตามที่เราหงุดหงิดหัวเสียเป็นทุกข์ นั่นเป็นเพราะว่าเราเผลอปล่อยให้อารมณ์พวกนี้เข้ามาในใจ แต่ถ้าเรามีสติเนี่ยอารมณ์พวกนี้ก็เข้ามาไม่ได้ มันก็อยู่ห่าง เหมือนกับกองไฟที่ แม้จะอยู่ แม้จะเป็นไฟที่ เป็นกองไฟกองใหญ่ แต่ว่าก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราอยู่ห่างจากมัน เวลาคนไปดับไฟเนี่ยในป่าเนี่ย บางทีไฟนี่มันสูงนะท่วมต้อง5 เมตร10 เมตร แต่ทำไมผู้คนเนี่ย ไม่ถูกไฟไหม้นะเพราะอยู่ห่างจากมัน ถ้าเข้าไปใกล้มันเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแหละถึงจะเดือดร้อน ไฟอารมณ์ก็เหมือนกันนะมันเกิดขึ้นในใจแต่มันทำอะไรจิตใจไม่ได้เพราะว่า สติพาใจเนี่ยถอยห่างจากอารมณ์เหล่านั้น อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ บางทีท่านก็เรียกว่าไม่ไปยึดมัน มีความโกรธแต่ไม่ไปยึด นะ มีความเศร้าเกิดขึ้นแต่ว่าก็แค่ดูมันเฉยๆ ไม่เข้าไปยึด ว่าเป็นเราเป็นของเรา หรือไม่ยึดว่าเนี่ย ความโกรธเป็นเราความเศร้าเป็นเรา แต่ทุกครั้งเนี่ย ถ้าไปยึดว่าความเศร้าเป็นเราความโกรธเป็นเราความหงุดหงิดเป็นเราเมื่อไหร่ใจมันทุกข์เลยนะ แต่ถ้าไม่ยึดนะ มันก็ไม่ทุกข์ ผู้อย่างคือว่า รู้จักปล่อยนะ ปล่อยให้มันเกิดขึ้น หรือปล่อยให้มันมาแล้วก็ไป หรือถ้าเกิดเผลอยึดเข้าไปแล้วก็ ปล่อยมันเมื่อรู้ตัว อันนี้เราต้องอาศัยสตินะ คำว่าปล่อยเนี่ยความหมายแรกคือปล่อยให้มันผ่านเลยไปไม่เข้าไปยึด นะ อันนี้ควรฝึกทำนะ เป็นอาจิน แต่คราวนี้ถ้าเกิดเผลอไปยึดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ให้รู้ตัวไวๆ ว่ายึดเข้าแล้วแล้วก็ปล่อยมัน ในเมื่อมันเป็นขยะ คำพูดของใครบางคนการกระทำใครบางคนเป็นขยะ ทำไมเราจึงไปหยิบ นะ เข้ามาใส่ไว้ในใจเรา คำพูดบางอย่างมันเหมือนกับเศษแก้ว นะหรือว่า เศษตะปูที่พ่นออกมาจากปากเขา บางทีก็ถูกตัวเราแต่บางทีก็ไม่ถูกแต่ตกลงพื้นทำไมเราต้องหยิบมา กรีดแทงตัวเราทิ่มแทงตัวเรา ถ้ามีสตินะ เราไม่ทำอย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่ไม่มีสติ ไปเก็บมัน มาจากพื้นหรือจากปากของเขา แล้วก็มาทำร้ายเรา บางทีก็ไปเอาขยะ นะ สิ่งที่เรามองเป็นขยะนี่มาสุม มาใส่ไว้ในบ้าน ของเราบ้านที่ว่านี่คือจิตนะ แล้วพอมันเหม็นก็บอกว่าทำไมขยะมันเหม็นอย่างนี้มันเหม็นเหลือเกิน คำถามคือแล้วเอาขยะมาใส่ไว้ในบ้านทำไม เวลา เศษแก้วเศษตะปูมันทิ่มมันแทง ตัวเราก็เจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย คำถามคือแล้วไปหยิบมันมาทิ่มมาแทงใจเราทำไม นี่เพราะไม่มีสติ นะถ้ามีสติเราจะไม่ทำอย่างนั้น นะ ดังนั้นการเจริญสติจึงเป็นเรื่องสำคัญนะที่จะช่วยทำให้ จิตใจเราสงบเย็นมั่นคงได้แม้ว่าจะมี เรื่องร้ายๆมากระทบหรือมีโลกธรรมฝ่ายลบเกิดขึ้น ยิ่งถ้าเรารู้จักนะ วางใจให้เป็นนะไม่คาดหวังไม่ยึดมั่นกับความคาดหวัง คาดหวังลูก ว่าต้องเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ต้องเรียนให้ได้ดีต้องเรียนคณะที่พ่อต้องการ มีอาชีพที่แม่ต้องการหรือมีคนรักที่ พ่อแม่เห็นดีด้วย แต่แล้วก็ทุกข์เพราะเขาไม่เป็นไป ตามความต้องการของพ่อแม่ ตราบใดที่ยัง ไปยึด มั่นถือมั่นในความคาดหวังหรือความต้องการ นะ ของตัวเองนะพ่อแม่ก็ทุกข์นะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งเลวร้าย แต่ที่มันทำให้พ่อแม่ทุกข์ก็เพราะไปคาดหวัง อันนี้เรายึดมั่นในความคาดหวังถ้าคลายความคาดหวังลง มันก็ไม่ทุกข์นะ ผู้อย่างนั้นคือว่าเหตุแห่งทุกข์อยู่ที่ใจ ของผู้เป็นพ่อแม่ และถ้าความทุกข์มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย ก็อาจเป็นเพราะเหตุผลเดียวกันคือไปยึดในความคาดหวัง คาดหวังดินฟ้าอากาศคาดหวังผู้คน คาดหวังพ่อแม่ คาดหวังครูบาอาจารย์คาดหวังลูกศิษย์ แล้วพอเขาไม่ไปดังใจก็โกรธโมโหก็โทษเขา แต่จริงแล้วเนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย มันไม่ทำให้เราทุกข์นะถ้าเราไม่ได้คาดหวัง ในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น คราวนี้เนี่ย การปล่อยวางอย่างหนึ่งนะก็คือการปล่อยวาง ไม่ใช่ด้วยสติแต่ด้วยปัญญา การที่ เรามีความโกรธมีความโศกมีความเศร้าเมื่อมีเหตุร้ายมากระทบหรือเมื่อมี อนิถารมณ์เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเพราะเริ่มเรามีความคาดหวังในสิ่งต่างๆ มันเป็นความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเรายึดมั่นว่าเที่ยง อันนี้เป็นเพราะว่าไม่รู้ความจริงนะว่ามันไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลย ถ้าเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งต่างๆเมื่อสิ่งนั้นมันแปรเปลี่ยนไป เงินทองถูกลักขโมย ร่างกายเกิดเจ็บป่วยหรือว่าเกิดแก่ชรา หรือคนรักล้มหายตายจากไป เราก็ไม่ทุกข์นะ หลายคนไปคิดว่าทุกข์เพราะเงินหายทุกข์เพราะเจ็บป่วยทุกข์เพราะ คนรักตายจากไปที่จริงไม่ใช่หรอก มันทุกข์เพราะไปยึด ว่าสิ่งเหล่านั้นคนเหล่านั้นนะว่าเที่ยงว่าเป็นของเรา อันนี้ว่าไม่รู้ความจริง เป็นความหลงชนิดหนึ่งนะ ซึ่งจะแก้ได้เนี่ยก็ต้องมีปัญญาปัญญาทำให้รู้ความจริง ส่วนความหลงอีกอย่างนึงคือไม่รู้ตัว ก็เลยไปยึดเอาอารมณ์ที่มันเป็นลบ อย่างที่เปรียบเทียบว่าเนี่ยไปหยิบเอาเศษแก้วเศษตะปูมาทิ่มแทงตัวเอง ไปหยิบเอาขยะมาสุมกองในบ้านตัวเองอันนี้เรียกว่า ไม่รู้ตัว ขาดสติ ถ้าเรารู้ตัว นะมีสติถ้าเรารู้ความจริงเพราะมีปัญญา อะไรเลวร้ายเกิดขึ้น กับเรากับร่างกายของเรากับทรัพย์สินของเรากับคนรักของเรามันก็ไม่ทุกข์นะ แม้กระทั่งคำว่าของเราเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่มี ก็รู้ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเลย เพราะฉะนั้นแม้จะมีโลกธรรมฝ่ายลบเกิดขึ้นมีความสูญเสียพลัดพรากเกิดขึ้น จิตใจก็ยังเป็นปกติได้ อันนี้เรียกว่าเป็น สิ่งที่ช่วยทำให้ใจเนี่ยมันมั่นคงเข้มแข็งนะ เหมือนกับหินผาที่คลื่นจะซัดสาดยังไง หินผาก็ยัง สงบนิ่งไม่ขยับเขยื้อน มีแต่คลื่นที่แตกกระจายไป งั้นถ้าเราฝึกใจแบบนี้ มันจะช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะ มีทุกข์กายก็จริงแต่ใจไม่ทุกข์เสียทรัพย์แต่ว่าใจไม่เสีย และมันทำให้เราเนี่ยสามารถจะเข้าถึงสิ่งที่ทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดนะ คือเมื่อโลกธรรมถูกต้องแล้วนะ จิตก็ไม่หวั่นไหวใจก็ไม่กระเทือนไม่กระเพื่อม สงบนิ่งมั่นคงอยู่ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะ แกรู้สึกว่าชีวิตของแกนี้ย่ำแย่มาก ล้วนแต่เจออะไรที่ไม่ได้เป็นดั่งใจ ไม่ว่าจะเป็นการงาน นอกจาก เงินค่าจ้างได้น้อยแล้วก็ยัง เป็นงานที่ไม่ค่อยมีเกียรติไม่ชอบเลยอุปสรรคก็เยอะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับ ผู้คนรวมทั้ง พี่น้องในบ้าน เป็นคนที่ไม่มีความสุข เต็มไปด้วยความเครียดความวิตกกังวล หงุดหงิดความกลัดเกลียว เพราะรู้สึกว่าชีวิตนี่มันไม่เป็นดังใจ วันวันหนึ่งเนี่ยทุกวันนี้แกก็ต้องนั่งรถเมล์ไปทำงาน ไกลซะด้วยนะ ไปกลับก็4 ชั่วโมง ระหว่างที่นั่งรถ ไปทำงานแกก็ เซ็ง บ่นโน่นบ่นนี่ รถใช้เวลานานรถติด นี่ถ้ามีงานทำที่อื่น เงินเดือนนี้คงจะไปทำที่นั่นแล้วแต่นี่ไม่มีที่ไปก็เลยต้อง จำใจนะต้องไปทำงานที่นี่ใช้เวลาเดินทางไปกลับ4 ชั่วโมง วันหนึ่งแกก็บ่นให้แม่ฟังนะแม่ก็เลยบอกว่า เอาหนังสือไปอ่านดีกว่า แทนที่จะ อยู่เปล่าๆบนรถเมล์วันละ4 ชั่วโมง อย่างน้อยก็ได้อะไรบ้าง ถ้าไม่ได้ความรู้ก็ อย่างน้อยก็ไม่หงุดหงิดหัวเสียนะกับการที่นั่ง อยู่บนรถเปล่าๆ ปกติแกก็ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือนะแต่ว่า ไม่มีอะไรทำก็ เลยอ่านหนังสือ อยู่บนรถเมล์วันละ4 ชั่วโมงนี้ก็อ่านไปได้ไม่น้อย นี่วันหนึ่งแกก็ เปิดอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะเจอข้อความ ซึ่งสะดุดใจแกมากนะ มันเป็นข้อความของ จักรพรรดิ กรุงโรมันกรุงโรมนะเมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อน ซึ่งเป็นนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงด้วยนะ มาร์คุส ออเรลิอุสนะอันนี้ คนที่สนใจเรื่องปรัชญานี่ก็ อาจจะคุ้นกับชื่อของจักรพรรดิ องค์นี้ แต่พระองค์นี้ก็พูดถึงว่าเนี่ยชีวิตของตัวเองเนี่ยมีเป้าหมายอย่างหนึ่งนะ ก็คือ อยากจะเป็นคนที่มี จิตใจมั่นคง ไม่หวั่นไหว เหมือนกับหินผา ที่โดนคลื่นสาดซัด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังไม่ขยับเขยื้อน ในขณะที่คลื่นก็แตกกระจาย ความบ้าคลั่งของทะเลก็ แปรเปลี่ยนกลายเป็น ความสงบนะอยู่รอบๆหินผานั้น แกสะดุดใจนี่ก็เพราะว่า ชีวิตแกเนี่ยมันเต็มไปด้วย ปัญหามากมาย